สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 15 เล่มที่ 12 นี่ในบทที่ 15 นะครับ
为全的先生响彻云霄，
ความเดิมจากตอนที่แล้วลินต้งของเราก็ได้ไปที่
运转八宝去不来的缠绕，
เขาเรียกว่า สำนักเต๋าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะเข้าพิธีจุ่มเศียร
金银排山倒海的微笑，
บนทานโอสถในทานโอสถอะไรประมาณนั้น แล้วก็โดนศิษย์ผู้พี่นะครับท้าประลองนะครับ
又走来去天玄大落英飘渺，
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
笑中我情的眼。
บทที่ 15 จุ่มเศียรธารโอสถ ดาบใหญ่สาดไอแห้งแล้งฟาดลงมาในตอนนั้นอากาศรอบตัวทงส่วนก็จางลงด้วยอัตราที่น่าตกใจคลื่นความแห้งแล้งกระจายไปทั่วสถานที่ดาบของธงส่วนดูธรรมดาก็จริงแต่ความแข็งแกร่งที่อยู่ภายในกลับเป็นสิ่งที่มีเพียงหลินต้งที่ตกเป็นเป้าหมายรับรู้ได้เท่านั้น สมแล้วกับที่เป็นศิษย์สายตรงของหอชำระใจหลินต้งมองดูพื้นที่แห้งผากรอบตัวธงชวนดวงตาก็ฉายแววเคร่งขรึมแต่เขาก็ไม่มีความตั้งใจที่จะถอยหนีเลยความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในจิตวิญญาณมังกรดำก็พุ่งตัวลงมาพร้อมกับพลังที่แข็งแกร่งมากขึ้นมันแยกเขี้ยวตะปบกรงเล็บคลื่นกระแทกหน้าตกใจสร้างรอยแตกบนแท่นพิธีจำนวนมาก เฮ้อดวงตาธงส่วนเยือกเย็นราวกับน้ำแข็งเมื่อมองมังกรดำที่ขยายขนาดขึ้น ในภายในตาอย่างรวดเร็วเสียงร้องต่ำแผ่ออกมาทันใดนั้นแสงจากดาบที่อัดแน่นด้วยแรงรับแห่งแห้งแรงก็พุ่งออกมาจากดาบเล่มใหญ่ ลำแสงจากดาบทรงพลังเป็นอย่างยิ่งมีขนาดใหญ่หลายสิบศอกขณะพุ่งผ่านอากาศปานสายฟ้าแลบดูเหมือนฝนดาวตกอย่างไรอย่างนั้นจากนั้นก็ปะทะกับวิญญาณมังกรดำเต็มแรงด้วยการเคลื่อนไหวที่น่าตกใจ เคร่ง เสียงเสียดหูดังทั่วฟ้าคลื่นพลังรุนแรงและป่าเถื่อนก็กระจายไปบนท้องฟ้าอย่างฉับพลันละลอกคลื่นขยายไปทั่วคนที่อยู่ในบริเวณนั้นรีบถอยหนีกันพลวันกลุ่มแสงสีทองจำนวนมากฉายประกายบนแท่นกว้างพร้อมปกป้องเขาจากลมกระโชกที่กัดกร่อนเข้ามาขณะที่ต้านพลังความสนใจก็มุ่งไปบนอากาศดาบสูญสลายเป็นทักษะการต่อสู้ที่ทรงพลังแห่งหอชำระใจในเมื่อใช้ออกมาพร้อมกับคลื่นอยู่ระดับเนี่ยผ่านขั้นที่ 6 ของธงส่วนแล้วอานุภาพก็ยิ่งแก่กล้ามากขึ้นแม้หลินต้งจะสามารถเรียกวิญญาณมังกรได้ก็ไม่อาจสกัดกั้นดาบคมกริบนี้ได้ว้าบดาบวาววับฟันลงมาอย่างหนักหน่วงบนหัวของมังกรต่อหน้าสายตาทุกคนรังสีแห้งแล้งอันเป็นเอกลักษณ์กัดกร่อนวิญญาณมังกรอย่างบ้าคลั่งเกล็ดมังกรที่เย็นยะเยือกยังหดตัวอย่างรวดเร็วภายใต้การกัดเซาะของคลื่นแห่งความแห้งแล้งธงชวนสัมผัสได้ว่าวิญญาณมังกรกำลังอ่อนกำลังภายใต้การกัดเซาะคลื่นแห่งความแห้งแล้งมุมปากของเขาก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเย็นดาบสูญสลายในมือของเขาฟาดลงไปอย่างเกรี้ยวกราดอีกครั้ง เฮ้อดาบสูญสลายปริบมังกรเปรี้ยงเปรี้ยงการโจมตีจากพลังดาบรุนแรงโถมมาอีกครั้งครั้งนี้วิญญาณมังกรแตกสลายลงในทันทีรอยแตกนับไม่ถ้วนร้าวทั่วร่างของมัน วิญญาณมังกรทนไม่ไหวแล้วนั่นน่ะทุกคนส่ายหน้าเงียบๆเมื่อเห็นภาพตรงหน้าดูเหมือนว่าวิญญาณมังกรที่หลินต้งเรียกมาจะไม่สามารถทนต่อพลังของดาบสูญสลายได้ วิญญาณของหอชำระใจมีเอกลักษณ์ไม่น้อยเลยแรงรับแห้งแล้งที่พวกเขาได้จากการฝึกฝนนั้นแข็งแกร่งจริงๆเซี่ยวเตียวมองภาพบนท้องฟ้าพร้อมพยักหน้า แล้วหลินต้งจะไหวไหมเนี่ยกลุ่มของหลิวไปและมั่วหลิงโผงถามขึ้นหลินต้งเป็นตัวแทนของศิษย์ใหม่หากเขาพ่ายแพ้ในวันนี้ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาคงจะมีอนาคตที่มืดมนเสียแล้ว ใจเย็นๆไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเทียบขั้นกับหลินต้งหรอกเซี่ยวเตียวเอ่ยด้วยรอยยิ้มบางมั่วหลิงและคนที่เหลือถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อได้ยินคำพูดของเซี่ยวเตียวตอนนี้พวกเขาบอกได้เลยว่าเซี่ยวเตียวเป็นคนที่อ่านยากที่สุดในกลุ่มพี่น้องหลินดังนั้นพี่ชายคนนี้ดูพูดออกมาเช่นนี้คาดว่าหลินต้งคงไม่เจอกับปัญหาใหญ่อย่างแน่นอนขณะที่พวกเขากำลังสนทนาวิญญาณมังกรฟ้าก็เริ่มแตกทีละเล็กละน้อยไม่นานก็ถึงขีดสุดแล้ว มันจบแล้วเหรอคนจำนวนหนึ่งคิดหนักในใจเมื่อเห็นภาพนี้แต่พวกเขาก็ไม่มีความคิดเยาะเย้ยศิษย์ใหม่เลยการประลองนี้ถือเป็นความสำเร็จชิ้นหนึ่งของหลินต้งด้วยเช่นกันการที่เขาเป็นศิษย์ใหม่แต่สามารถบีบให้ธงซวนดึงวิญญาณดาบสูญสลายมาใช้ได้ ธงซวนเงยหน้ามองมังกรที่กำลังก่อนลงใบหน้าค่อยๆเผยรอยยิ้มแต่จู่ๆม่านตาก็หดเกร็งก่อนจะคลี่ยิ้มได้กว้างปัง วิญญาณมังกรที่กำลังแตกก็ระเบิดออกลำแสงสีเขียวพวยพุ่งออกมาจากด้านในวิ่งลงมาด้วยความเร็วน่าตกใจก่อนจะปรากฏตรงหน้าธงส่วนแสงสะท้อนนั้นทำให้ทุกคนเห็นได้ชัดว่าหลินต้งซ่อนตัวอยู่ในแผงอยู่ในม่านแสงสีเขียว ร่างหลินต้งปกคลุมไปด้วยเกล็ดมังกรมรกตราวกับชั้นของเกล็ดเลยทีเดียว แขนมังกรมรกตดวงตาของหลินต้งสาดไอเย็นเยือกเสียงคำรามต่ำดังขึ้นในใจมือขวาสั่นไหวขยายขนาดพริบตาก็เปลี่ยนเป็นแขนมังกรขนาดยักษ์พลังน่ากลัวปะทุขึ้นเขย่าห้วงมิติจนบิดเบี้ยวฟุบเปรี้ยง หลินต้งไม่ลังเลเมื่อแขนมังกรมรกตก่อตัวขึ้นกำปั้นของเขาแหวกอากาศเหวี่ยงเข้าหาธงส่วนด้วยท่าทางอันน่าสะพรึงกลัวพลังน่าสยดสยองกระหน่ำเข้าใส่ท่วมท้นแม้แต่ร่างเนี่ยผ่านทองคำขั้น6ของธงส่วนยังรู้สึกได้ว่าถึงความเจ็บปวดที่เสียดแทงเข้ามาแววตาของเขาเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมนั่นเพราะพลังหมัดของหลินต้งทำให้เกิดภัยคุกคามใหญ่หลวงต่อเขาคุบ ดาบสูญสลายเล่มยักษ์ในมือธงส่วนยกสูงขึ้นจากนั้นก็ฟาดลงด้วยแรงมหาศาลคลื่นพลังแปลกประหลาดถูกส่งออกไปจนถึงขีดสุดเคร่ง แขนมังกรและดาบสูญสลายปะทะกันอย่างจังทันใดนั้นคลื่นรุนแรงและป่าเถื่อนที่ไม่อาจอธิบายได้ก็กระจายออกมารอบด้านรอยแตกซ่านไปบนพื้นอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบชี เศษเสี้ยวพลังงานสีเทาเข้มไหลออกมาจากดาบสูญสลายเมื่อชนเข้ากับหมัดอย่างรวดเร็วจากนั้นก็พล่านเข้าไปกัดกร่อนแขนมังกรของหลินต้งอย่างต่อเนื่องภายใต้การกัดกร่อนของแขนมังกรนั้นแขนมังกรของหลินต้งแสดงสัญญาณหดตัวลงอย่างเห็นได้ชัด เจ้าพึ่งเข้าหอชำระใจงั้นศิษย์พี่ข้าเช่นข้านี้จะชี้แนะว่าแรงรับแห้งแล้งของหอชำระใจน่ากลัวขนาดไหนทงซวนมองภาพตรงหน้าเอ่ยพรางหัวเราะเสียงเย็น แรงรับแรงอย่างนั้นเหรอหลินต้งจ้องเขม็งพลังแปลกประหลาดนั่นดูเหมือนจะเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นความแห้งแล้งและกัดกร่อน และพลังกัดกร่อนก็แข็งแกร่งวิญญาณมังกรศูนย์การป้องกันเพราะการกัดเซาะนี้ทำให้ถูกทำลายแค่ในดาบเดียวจอมยุทธอื่นๆอาจพบว่าเป็นเรื่องยุ่งยากที่เผชิญหน้ากับพลังชนิดนี้แต่โชคร้ายที่หลินต้งไม่ใช่หนึ่งในพวกเขา ดูดกลืนซะแต่ลินแค่คิดนั้นหลินต้งก็ปล่อยพลังกลืนกินไร้เทียมทานก็ปะทุขึ้นจากตราประทับเทวลิขิตเส้นแสงสีดำแผ่ขยายไปทั่วมือมังกรของหลินต้งดูดกลืนแรงลับแรงที่ลุกเข้ามาในร่างหลินต้งไว้ทั้งหมด สีหน้าของธงซวนเปลี่ยนไปฉับพลันเมื่อตระหนักได้ว่าแรงลับแรงของเขาถูกดูดเข้าไปเขารู้สึกถึงบางอย่างได้ พลังของท่านพี่นั้นทำอะไรข้าไม่ได้หรอกหลินต้งเงยหน้าขึ้นยิ้มให้ธงซวนที่มีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมือมังกรกำแน่นคลื่นกระเพื่อมกระเซ็นออกราวกับคลื่นน้ำโถมมาจากระยะไกลเปรี้ยง กำปั้นมังกรปะทะเข้ากับดาบสูญสลายอย่างรุนแรงความโหดร้ายและดุดันเทออกมาในลักษณะที่แรงกล้าปาดแรงลับแรงลึกลับออกไป เปรี้ยง เมื่อพลังงานทะลักออกมารอยแตกจำนวนมากก็ปรากฏบนดาบสูญสลายจากนั้นก็ขยายขนาดใหญ่ขึ้นและระเบิดออกเป็นสองซีกภายใต้สายตาตกตะลึงของธงส่วนและเหล่าศิษย์ที่ในหอชำระใจ ตูมดาบสูญสลายระเบิดเสียงลั่นลมกระโชกที่ถูกสร้างไว้ก็กวาดไปหาธงซวนราวกับพายุถล่มทันใดนั้นแรงผลักก็ส่งร่างเขาลอยละลิ้วเขากลับมายืนได้อย่างทุลักทุเลอีกครั้งหลังจากถอยไปหลายสิบก้าวแท่นพิธีเงียบสงัดหลังจากที่ร่างของธงซวนทรงตัวได้ศิษย์หอชำระใจหลายคนมองหน้ากันก่อนจะสูดหายใจลึกอย่างเงียบเชียบหลินต้งทำร้ายดาบสูญสลายจนระเบิดเชียวหรือนี่การเป็นศิษย์ในหอชำระใจมานานปีทำให้พวกเขารู้ดีว่าดาบสูญสลายมีอานุภาพร้ายแรงเพียงใดนี่เป็นวิชาที่ศิษย์ในหอชำระใจต้องเรียนรู้และเป็นทักษะการโจมตีเชิงรุกที่พวกเขานั้นชอบใช้แต่มันกลับป่นปี้ด้วยหมัดรุ่นๆหมัดเดียวของหลินต้ง ทุกคนมองหลินต้งที่หยุดการโจมตีบนอากาศเขารู้แล้วว่าผู้ชนะครั้งนี้นั้นคือใครแขนมังกรใหญ่โตของหลินต้งขยับขึ้นอย่างรวดเร็วจากนั้นก็คืนร่างกลับเป็นแขนมนุษย์ธรรมดาเขาไม่ทำเกินกว่าเหตุโดยการไล่ตามคู่ต่อสู้เนื่องจากที่นี่คือสำนักเต๋าไม่ใช่สนามรบโบราณคนตรงหน้าเป็นศิษย์พี่ไม่ใช่ศัตรูต้องฆ่ากันให้ตายข้างหนึ่งดังนั้นกฎในสนามรบโบราณก็ต้องฆ่าหรือทำให้เจ็บหนักจึงใช้ไม่ได้กับที่นี่หลินต้งเงยหน้าขึ้นเมื่อมือกลับคืนเป็นปกติเขายกมือขึ้นคำนับธงส่วนที่อยู่ไกลออกไปและเอ่ยเสียงเบา ศิษย์พี่ธงช่วย เดี๋ยวนะศิษย์พี่ธงส่วนขอบคุณที่ออมมือให้ข้า ทงซวนแพ้แล้วบรรยากาศบนพิธีเหนือธารโอสถเงียบสงัดมิหนำซ้ำยังมีความตกตะลึงเจืออยู่ในดวงตาของผู้คนเห็นได้ชัดว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอยู่เหนือความคาดหมายไปไกลโขเลยทีเดียวทงซวนไม่ถือว่าเป็นยอดฝีมือในบรรดาศิษย์แห่งหอชำระใจแต่เขาก็มีชื่อเสียงพอตัวในหมู่ศิษย์สายตรงดังนั้นศิษย์หอชำระใจนั้นก็จึงมีท่าทีตกตะลึงไม่เห็นภาพที่เกิดขึ้น โอ้ผู้ชนะในสงครามร้อยแคว้นคนนี้มีความสามารถสมกับตำแหน่งที่ได้มาจริงๆใช่หลินต้งเพิ่งเข้าหอชำระใจหากเขาได้รับการฝึกสักระยะหนึ่งแล้วล่ะก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะไล่ตามศิษย์ที่ผังธงและคนอื่นๆได้นะ ดูท่าว่าหอชำระใจของเราคงได้รับโอกาสปลุกปั้นจอมยุทธที่โดดเด่นขึ้นมาแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าดีจริงๆแบบนี้ก็ต้องสร้างชื่อเสียงให้กับหอชำระใจได้อย่างมากเลยทีเดียวไม่งั้นเราคงถูกเหยียบย่ำจากหอทั้งสามระหว่างการประลองระหว่างหอประจำปี จากที่ข้ารู้มามีศิษย์ระดับสูงของอีก3หอเริ่มเรียนรู้คัมภีร์ลับกันแล้วนี่นาขณะที่หอชำระใจของเรานั้นกำลัง ก็ทำยังไงได้ล่ะเราจะทำอะไรได้ในเมื่อหอคัมภีร์ต้าวางหูยากนรกแตกขนาดนั้นน่ะอดทนต่อไปเถอะตราบใดที่มีคนตีความคัมภีร์ต้าวางหูได้อย่างแจ่มแจ้งแล้วล่ะก็หอชำระใจก็จะครองอันดับหนึ่งได้อย่างแน่นอน แต่ก็เป็นเรื่องยากอยู่นะ คลื่นเสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่วดวงตาของศิษย์หอชำระใจที่มองที่หลินต้งไม่มีประกายหยอกล้ออีกแล้วกลับทอแสงแห่งความหวังแทนที่แม้ว่าหลินต้งจะเป็นศิษย์ใหม่แต่พลังของเขาก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเขานับถือมากขึ้นสีหน้าของธงซวนเปลี่ยนไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้แม้ขุมพลังหยวนของหลินต้งจะอยู่ในระดับเนี่ยผ่านขั้นที่4แต่สามารถต่อกรกับจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่6ยิ่งเมื่อรวมกับพลังจิตที่ทรงพลังพอกันแล้วด้วยนอกจากนี้ร่างกายหลินต้งยังแข็งแกร่งทำให้ธงซวนหวาดกลัวนักพลังหมัดเมื่อครู่ทำให้เขารู้ว่าถ้าหลินต้งต้องการฆ่ากันจริงๆเขาคงไม่มีทางแค่โซซัสโซเซแม้จะมีการป้องกันจากร่างเนี่ยผ่านทองคำด้วยก็ตาม ศิษย์น้องหลินต้งข้าขอชื่นชมเจ้าด้วยพลังเจ้ามีนั้นข้าไม่มีอะไรจะพูดอีกเจ้าควรได้รับพิธีจุ่มเศียรในธารโอสถจริงๆธงซวนยกมือคำนับตอบหลินต้งและเอ่ยออกมาหลินต้งรับประสานคำนับมือธงซวนเป็นผู้แพ้ที่ดีเขาไม่แสดงอาการโกรธจากความอับอายเพียงเพราะแพ้สิ่งนี้ทำให้หลินต้งรู้สึกประทับใจอีกฝ่ายเพราะบ่อยครั้งกับการเผชิญหน้ากับศัตรูหลินต้งที่เคยเจอในสนามรบโบราณนั้นก็มักจะกัดไม่ปล่อยและงัดอุบายมาใช้เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ต้องบอกเลยว่านั่นเป็นสถานที่ที่มีแต่เล่เพทุบายแต่เมื่อเทียบกับที่นี่แล้วหอชำระใจสันติและเงียบสงบมากแม้จะมีการแข่งขันแต่ความดุเดือดกลับอ่อนกว่าในสนามรบโบราณมาก กลุ่มของหลิวไปถอนหายใจอย่างโล่งอกหลังจากเห็นธงซวนมีท่าทีอ่อนลงดูเหมือนว่าการกระทำหลินต้งนั้นสร้างแนวป้องกันขึ้นมาได้แล้ว ฮ่าฮ่าที่นี่ช่างดีจริงๆเสียงหัวเราะดังมาจากบนฟ้าขณะที่ผู้คนกำลังโล่งอกร่างสองร่างปรากฏบนแท่นพิธีมองมาด้วยรอยยิ้ม ศิษย์คารวะผู้ดูแลทั้งสอง ศิษย์ในหอชำระใจทุกคนเผยความรู้สึกยำเกรงและเอ่ยอย่างพร้อมเพรียงกันเมื่อร่างทั้งสองนั้นปรากฏตัว วูเต้ายิ้มพร้อมกับโบกมือเขาเหลือบมองหลินต้งและเอ่ยหยอกเย้า ถึงเวลาของเจ้าแล้วไปเตรียมตัวรับพิธีจุ่มเศียรในธารโอสถซะอ้ออีกอย่างหนึ่งท่านผู้นี้ก็คือเฉินเจิ้นผู้ดูแลแห่งหอชำระใจ หลินต้งบิดมุมปากเมื่อเห็นใบหน้าเปื้อนยิ้มของวูเต้าเห็นได้ชัดว่าชายชรามาถึงที่นี่นานแล้วแต่ไม่ได้แสดงตัวให้เห็นเท่านั้นเพราะเขาต้องการรอให้หลินต้งแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ศิษย์หลินต้งคารวะหัวหน้าหอหลินต้งมองผ่านวูเต้าไปทางชายชราผมสีขาวที่อยู่ข้างๆเขามีใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเป็นมิตรแต่จากคลื่นจิตทำให้หลินต้งสัมผัสได้ถึงพลังหยวนมหาศาลและแก่กล้ายิ่งกว่าคลื่นพลังของวูเต้าเสียอีกคลื่นนี้ราวกับมหาสมุทรลึกล้ำและยากจะหยั่งถึง นี่เหรอหัวหน้าหอเฉินเจิ้นเขามีขุมพลังระดับเซิงเสวียนขั้นที่สองแล้วหลินต้งจนคำพูดได้แต่เอ่ยกับตัวเองอย่างเงียบๆเมื่อฝึกฝนสำเร็จขุมพลังขั้นเนี่ยผ่าน9ขั้นขุมพลังต่อไปก็คือขุมพลังเซิงเสวียนและสื่อเสวียนตามลำดับซึ่งแต่ระดับยังแบกอองไป3ขั้นก็คือขั้นที่1ขั้นที่2และขั้นที่3เฉินเจิ้นน่าจะอยู่ขุมพลังเซิงเสวียนขั้นที่2หากเขาพัฒนาขึ้นอีกขั้นหนึ่งก็จะเกือบบรรลุขั้นที่3และจะมีร่างคงกระพัน ขุมพลังเซิงเสวียน ถ้าอธิบายถึงขุมพลังนี้และสร้างพลังแห่งการกำเนิดหรือคลื่นเซิงเสวียนขึ้นมาเมื่อรวมกับคลื่นหยวนก็จะทำให้ขุมพลังในร่างของผู้ฝึกเพิ่มสูงขึ้นจนกระทั่งไปถึงจุดที่ไร้ขอบเขตราวกับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่โดยส่วนมากแล้วจอมยุทธที่เข้าสู่ขุมพลังเซิงเสวียนจะสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ด้วยตนเองไม่ว่าจะได้รับบาดเจ็บทางร่างกายมาสาหัสขนาดไหนถ้าวิญญาณอภิมนุษย์ยังไม่ถูกทำลายจนเสียหายหนักเมื่อคลื่นเซิ่งเสวียนในร่างของผู้ฝึกเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลก็จะทำให้ได้แม้แต่กระทั่งรักษาตนเองยิ่งถ้าขุมพลังไปถึงขั้นที่3เมื่อไหร่แล้วล่ะก็เขาจะสามารถสร้างแขนขาขึ้นมาใหม่ได้ไม่ว่ากัน ตรงๆแล้วก็เท่ากับมีร่างที่ไม่มีวันตายนั่นเอง ร่างเนื้อของจอมยุทธขุมพลังขั้นนี้น่าสะพรึงเป็นอย่างยิ่งหากพลังแห่งการกำเนิดของขุมพลังเซิงเสวียนส่งผลให้จอมยุทธมีร่างที่ทรงพลังพลังแห่งความตายของขุมพลังสื่อเสวียนก็จะทำให้คนที่มีบรรลุขุมพลังนี้มีพลังการทำลายล้างที่น่าสะพรึงเพียงแค่ยกมือขึ้นเท่านั้นสรรพสิ่งไร้ซึ่งตัวตนภายใต้พลังแห่งความตายแน่นอนว่าขุมพลังทั้งสองอยู่ห่างจากหลินต้งไปหลายช่วงตัวแม้ว่าในดินแดนตงเฉียนจะถือว่าเป็นจอมยุทธชั้นสูงตราบใดที่เขาสามารถเข้าสู่พลังเซิ่งเสวียนได้สำหรับขุมพลังสื่อเสวียนแล้วบางคนที่อยู่ในระดับนี้คงจะเป็นผู้อาวุโสในระดับสูงๆยิ่งขึ้นไปอีกภายในสำนักเต๋าและยอดสำนักอื่นๆเฉินเจิ้นมองชายหนุ่มตรงหน้าที่แสดงความเคารพออกมาสายตาแหลมคมของเขารับรู้ได้ถึงความโหดร้ายที่ซ่อนอยู่ในตัวภายใต้ดวงตาที่เป็นมิตรสิ่งที่ซ่อนอยู่ทำให้เขารู้ได้ว่าชายหนุ่มตรงหน้าคือหมาป่าสวมหนังแกะซึ่งมักซ่อนตัวอยู่เสมอถ้าใครไปแย่เข้าหมาป่าตัวนี้ก็พร้อมจะฝังเขี้ยวใส่ในทันที ไม่แปลกใจเลยที่เขาขึ้นมาอยู่ในอันดับสูงของสนามรบโบราณได้แม้จะมาจากแคว้นระดับต่ำเฉินเจิ้นถอนหายใจอย่างนุ่มนวลภายในใจเขารู้ซึ้งถึงสถานการณ์ของสนามรบโบราณอย่างแจ่มแจ้งเวลาเดียวกันเขาก็เข้าใจอย่างดีว่าจอมยุทธที่มาจากแคว้นระดับต่ำนั้นต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนที่จะเป็นผู้ชนะแห่งสงครามร้อยแคว้นชายหนุ่มตรงหน้าเขาผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนแล้ว อารมณ์ที่ไม่สามารถระบุได้ผุดขึ้นมาในใจของเฉินเจิ้นเมื่อคิดถึงจุดนี้เขาเคยผ่านเหตุการณ์ในสนามรบโบราณมาเช่นกันและเขาเป็นจอมยุทธที่มาจากแคว้นระดับกลางเท่านั้นชายหนุ่มตรงหน้าไม่ต่างจากเขาในตอนนั้นแต่ชายหนุ่มกลับเด็ดเดี่ยวมากกว่าเขาหลายเท่า หลังจากนี้ไปเจ้าคือศิษย์สายตรงแห่งหอชำระใจดังนั้นถือว่าที่นี่เป็นบ้านของเจ้านะ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยของเฉินเจิ้นเผยรอยยิ้มบางจริงใจเขาแบมือเหี่ยวย่นวางบนกระหม่อมของหลินตงหลินตงอึ้งไปชั่วขณะกับการกระทำของเฉินเจิ้นเขามองใบหน้าผู้อาวุโสก่อนจะขยับปากเล็กน้อยแต่กลับไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาเขาทำเพียงค้อมศีรษะลงอย่างช้าๆส่วนลึกในใจเริ่มเกิดความรู้สึกยากอย่างถึงต่อสถานที่ที่เขาเพิ่งเข้ามาอารมณ์ที่มักเผยเฉพาะตอนที่อยู่กับครอบครัวในตระกูลหลินเล็กๆในเมืองชิงหยางในอดีตแม้ว่าอารมณ์นี้จะเกิดเบาบางแต่คนที่ใกล้ชิดกับหลินต้งเท่านั้นถึงจะบอกได้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่คนรอบคอบอย่างเขาจะเผยด้านนี้ออกมา แต่เท่านี้เสี่ยวเตียวเลิกคิ้วขึ้นแต่ใบหน้าหล่อเหลากลับปรากฏรอยยิ้มอ่อนโยนหลินต้งไม่ใช่คนที่จะถูกชักจูงด้วยคำพูดหรือการกระทำของคนอื่นได้ง่ายๆภาพที่เห็นตอนนี้ไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่เลวร้ายเลย ก่อนที่คนคนหนึ่งจะเข้าร่วมกับสำนักได้เขาต้องพิสูจน์ตนเองก่อน ฮ่าเริ่มเข้าพิธีจุ่มเศียรในธารโอสถได้เจ้าหนุ่มพูดง่ายๆก็คือผู้ฝึกจะได้ประโยชน์สูงขึ้นก็ต่อเมื่อเขาทนอยู่ได้นานขุมพลังไหนที่เจ้าจะบรรลุถึงก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าเองเฉินเจิ้นยิ้มพลางถอนมือออกก่อนจะมองหวูเต้าทั้งคู่เคลื่อนไหวจากแท่นพิธีลงไปในธารโอสถขนาดใหญ่ หลินต้ง ลงมาในธารโอสถได้หลินต้งออกจากภวังค์เมื่อได้ยินเสียงเรียกทุ้มต่ำเขาพยักหน้าจากนั้นก็แตะปลายเท้ากับแท่นพิธีพุ่งตัวออกไปพลิ้วตัวลงในธารโอสถที่มีคลื่นเนี่ยผ่านพวยพุ่งขึ้นมาต่อหน้าสายตาอิจฉาหลายคู่ ตูม ธารโอสถซัดเข้าฝั่งคลื่นเนี่ยผ่านมหาศาลก่อตัวเป็นเกลียวสูงม้วนตัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุดการแสดงพลังในธารโอสถน่ากลัวกว่าแม่น้ำธรรมดามากนักเฉินเจิ้นและหวูเต้าลอยตัวอยู่ในธารโอสถแม้ว่าไอเนี่ยผ่านเข้มข้นจะโถมเข้ามาหาแต่เสื้อผ้าของพวกเขากลับไม่สั่นไหวเลยพวกเขาใช้คลื่นหยวนปกป้องตัวเองจากแรงปะทะของไอเนี่ยผ่านเอาไว้นี่ทำให้หลินต้งรู้สึกอิจฉากับภาพตรงหน้าขึ้นมาซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีความเหลื่อมล้ำของขุมพลังระหว่างเขากับชายชราทั้งคู่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันนั้นเหล่าศิษย์แห่งหอชำระใจก็ถอยไปยังอีกด้านหนึ่งของแท่นพิธีริมธารโอสถ สายตาจ้องมองไปยังเบื้องหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอิจฉา การได้จุ่มเศียรในธารโอสถเป็นเหตุการณ์ที่หาได้ยากจะเกิดขึ้นปีละครั้งหนึ่งเท่านั้น คลื่นเนี่ยผ่านทองคำที่สร้างขึ้นจากสะดือธารโอสถจะมีพลังบำรุงร่างจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านมหาศาล แต่คลื่นที่สร้างขึ้นในแต่ละปีกลับมีจำนวนน้อยนิด มิฉะนั้นคงเป็นเรื่องดีอย่างยิ่งต่อศิษย์ทุกคนในหอชำระใจ ข้าอยากรู้จริงๆว่าหลินต้งนั่นจะทนได้สักกี่วันกัน ใช่ใช่คลื่นเนี่ยผ่านทองคำมันรุนแรงมาก เมื่อเข้าสู่ร่างก็จะจู่โจมเข้าไปในระบบประสาทและเส้นเลือด อาจจะทำอันตรายถึงขั้นจบลมหายใจสำหรับคนที่โชคร้ายนะว่าแต่คนที่ได้รับสิทธิ์ในการจุ่มเศียรในธารโอสถเมื่อปีที่แล้วคือใครนะ ใช่วิทที่ฟังหยุนหรือเปล่านะ เขาอยู่ในธารโอสถได้กี่วัน ขุมพลังของหลินต้งตอนนี้ข้าเดาว่าเขาสามารถอยู่ในธารโอสถได้4 วันกระมัง เฮ้อใครจะรู้ล่ะ บนแท่นพิธีทุกคนมองไปยังร่างชายหนุ่มที่อยู่เหนือธารโอสถ เสียงบ่นกระซิบกระซาบดังอื้ออึงมาจากคนดู การจุ่มเศียรในธารโอสถอันตรายไหมเนี่ย เมื่อได้ยินเสียงเหล่านั้น พวกโมหลิงก็มองไปทางเซี่ยวเตียวและเอ่ยถาม ธารโอสถสร้างจากไอเนี่ยผ่านบริสุทธิ์ที่สุด บริเวณสะดือของธารโอสถจะปรากฏไอเนี่ยผ่านหลากหลาย หลอมรวมอยู่ภายใต้แรงกดดันโดยรอบ เมื่อเวลาผ่านไป การหลอมละลายก็จะสร้างพลังงานบริสุทธิ์ขึ้นมา ซึ่งเรียกว่าคลื่นเนี่ยผ่านทอง เซี่ยวเตียวอธิบายเสียงเรียบ และก็ยังมีชื่อเรียกเฉพาะกับคลื่นเนี่ยผ่านทองคำชนิดนี้ว่า ไอพลังวิญญาณอภิมนุษย์ ไอพลังวิญญาณอภิมนุษย์งั้นหรือมั่วหลิงและคนที่เหลือตกตะลึงไป เมื่อจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านภัยพิบัติขั้นที่7คลื่นเนี่ยผ่านในร่างผู้ฝึกก็จะปรับเปลี่ยนเป็นไอหยวนด้วยตัวเอง จากมุมมองแตกต่างกันในสถานการณ์นี้ก็เหมือนกับการที่คลื่นเนี่ยผ่านทองคำในธารโอสถ คลื่นนี้จะก่อตัวขึ้นหลังจากการรวมระกันหลายต่อหลายครั้ง เพียงแต่คลื่นเนี่ยผ่านทองคำที่นี่ไม่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองก็เท่านั้นละ หากผู้ฝึกสามารถดูดซับคลื่นเนี่ยผ่านทองคำที่นี่ได้สำเร็จ ไม่เพียงแต่จะส่งผลดีต่อความแข็งแกร่งที่เพิ่มพูนขึ้น แต่ก็ยังทำให้พัฒนาลูกแก้วหยวนตัน เป็นวิญญาณอภิมนุษย์ได้อย่างราบรื่นอีกด้วย โห มันมีผลดีขนาดนั้นเชียวเหรอ พอได้ยินคำอธิบาย มั่วหลิงและคนอื่นๆก็ตกตะลึงไป การสร้างวิญญาณอภิมนุษย์เป็นขั้นตอนสำคัญของขุมพลังเนี่ยผ่าน เมื่อวิญญาณอภิมนุษย์ถูกสร้างขึ้น แม้ร่างกายของจอมยุทธถูกทำร้ายแต่ก็ยังไม่ตาย แต่ว่าจะมีวิญญาณอภิมนุษย์ที่มีประโยชน์มหาศาล ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในการสร้างเลย ความเสี่ยงของการสร้างวิญญาณอภิมนุษย์นั้น มีมากกว่าการโจมตีภัยพิบัติเนี่ยผ่านเสียอีก ดังนั้นเมื่อพวกเขาได้ยินว่าคลื่นเนี่ยผ่านทองคำช่วยในการสร้างไอวิญญาณอภิมนุษย์ให้ราบรื่นมากขึ้น พวกเขาจึงเกิดอาการเช่นนี้ มีประโยชน์มากมายก็จริงแต่คลื่นเนี่ยผ่านทองคำเป็นสิ่งที่จอมยุทธแบบพวกเจ้ายังไม่สามารถควบคุมได้เช่นกันเมื่อไรเจ้าเสียความควบคุมภายในร่างจะอยู่ในสภาวะยุ่งเหยิงท้ายที่สุดแล้วไม่เพียงแต่จะส่งผลไม่ดีแต่จะยังได้รับบาดเจ็บสาหัสภายในแทนนอกจากนี้คลื่นเนี่ยผ่านทองคำยังซ่อนตัวอยู่ในก้นฐานโอสถถ้าต้องการให้คลื่นเนี่ยผ่านนี้จะต้องดำลงไปถึงก้นแรงกดดันภายนอกเพียงพอที่จะบดขยี้ร่างของจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่4ได้เลยไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทนต่อแรงกดดันระหว่างดูดซับคลื่นเนี่ยผ่านทองคำในคราวเดียวกันเซี่ยวเตียวอธิบาย อ๋อทุกคนเข้าใจแล้วว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเห็นสีหน้าของทุกคนเซี่ยวเตียวก็ยิ้มบางเบนสายตามองไปยังชายหนุ่มที่อยู่เหนือธารโอสถแน่นอนว่าคลื่นเนี่ยผ่านทองคำรุนแรงก็จริงแต่ทำให้เกิดอันตรายถึงตายกับรินต้งที่ฝึกวิชามังกรมรกตเทวะไม่ได้หรอก ลงมือได้เฉินเจิ้นที่ลอยอยู่เหนือธารโอสถหันมามองหวูเต้าและหัวเราะในลำคอ หวูเต้าพยักหน้าจากนั้นสีหน้าก็มืดมนลงเขาสะบัดแขนเสื้อเร้าคลื่นหยวนมหาศาลไร้ขอบเขตออกมาจากร่างราวกับคลื่นยักษ์ก่อตัวเป็นแท่นหยวนขนาดใหญ่พุ่งลงไปจากนั้นก็เริ่มกวนอย่างรวดเร็วราวกับช้อนขนาดยักษ์ขวับขวับขวับขณะที่ช้อนหยวนหมุนควงไปมาธารโอสถก็เดือดปุดๆคลื่นและกระแสน้ำดันตัวขึ้นอย่างแรงหลุมน้ำวนสีดำก่อตัวขึ้นบนผิวธารโอสถ หลุมน้ำวนขยายขนาดอย่างรวดเร็วลึกไปยังก้นธารน้ำวนสีหมึกราวกับปากปีศาจที่ทำให้ทุกคนมองนั้นขนลุกชันว้าเห็นได้ชัดว่าขนาดของหลุมน้ำวนยืดออกความกว้างของปากทางอยู่ประมาณ100 ศอกเห็นจะได้แสงสีทองเรืองรองกระจายอยู่ในความมืดมิดไร้ขอบเขตฟิวแสงสีทองพ่นขึ้นมาจากหลุมน้ำวนราวกับลูกไฟยิงไปบนท้องฟ้าที่มืดมิดพลังงานรุนแรงผิดปกติก็ปะทุขึ้นบนผืนฟ้าคลื่นเนี่ยผ่านทองคำทุกคนบนแท่นพิธีเห็นแสงสีทองยิงขึ้นจากหลุมน้ำวนเสียงประหลาดใจก็ดังขึ้นดวงตาอัดแน่นไปด้วยความร้อนระอุ หลินต้งลงไปในก้นธารโอสถดูดซับคลื่นเนี่ยผ่านทองคำไว้ซะถ้าเจ้าทนไม่ไหวก็ทุบหยกชิ้นนี้แล้วข้าจะพาเจ้าขึ้นมา เฉินเจิ้นคำรามขณะที่แสงสีทองกระจายรอบตัวเขาสะบัดแขนเสื้อส่งชิ้นหยกสีทองร้อยไปหาหลินต้ง ขอรับ โดยไม่รีรอหลินต้งรับหยกสีทองไว้ในมือร่างสั่นเทิมคลื่นหยวนแผ่ออกมาห่อหุ้มร่างเอาไว้จากนั้นเปลี่ยนเป็นลำแสงพุ่งเข้าไปในหลุมน้ำวนที่กำลังหมุนรอบโดยไม่มีความสงสัยใดๆแม้แต่น้อย พอหลินต้งเข้าไปแล้วเฉินเจิ้นก็เริ่มลงมือต่อคลื่นหยวนไร้ขอบเขตแผ่ออกมาจากร่างห่อหุ้มหลุมน้ำวนไว้ทั้งหมดจากนั้นหลุมน้ำก็หมุนช้าลงในที่สุดก็หยุดนิ่ง เฮ้อ เมื่อเห็นว่าหลุมน้ำวนหยุดนิ่งวูเต้าก็ถอนหายใจโล่งอกเขาโบกมือช้อนพลังหยวนยักษ์กลับมาจากนั้นก็เบนสายตาไปยังหลุมน้ำที่ปล่อยแสงสีทองและเม้มปาก อะไรจะเกิดหลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเขาแล้ว ยิ่งเขาทนอยู่ข้างล่างนี่ได้นานเท่าใด ผลดีก็จะเกิดกับตัวเขามากขึ้นเท่านั้น เฉินเจิ้นอธิบายขณะปัดมือ เจ้าคิดว่าหนุ่มนี่จะทนได้สักกี่วันกัน เฉินเจิ้นถามขึ้นด้วยรอยยิ้ม ข้าว่าน่าจะสัก5 วัน วูเต้าพึมพำประเมินอย่างเป็นไปได้มากที่สุด5 วันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียว แต่ข้าเดาว่านี่ยังน้อยจากความคาดหวังในใจของเจ้านะ เจ้าไม่หวังในตัวเขาไว้สูงกว่านี้หรอกเหรอ เฉินเจิ้นหัวเราะ ที่จริงข้าคิดว่าน่าจะสัก8 วันน่ะ วูเต้าลูบเคราและตอบกลับ เฉินเจิ้นอึ้งไป แต่ก็ปรับท่าทีเป็นปกติในไม่ช้าและเอ่ยต่อ เจ้าตรงไปตรงมาจริงๆ จากที่ข้ารู้ในหมู่ศิษย์รุ่นเยาว์ที่สามารถทนในพิธีจุ่มเศียรในธารโอสถได้ มีเพียงอิงเซียวเซียวเท่านั้นที่ทำได้ถึง8 วัน ข้าไม่คิดว่าหลินโต้งจะอ่อนแอกว่าแม่นางน้อยคนนั้นหรอก วูเต้ายิ้มบาง งั้นทำไมเจ้าไม่คิดถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอดีตเมื่อนานมาแล้วล่ะ ปีนั้นศิษย์พี่โจทงก็นอนอยู่ในธารโอสถดูดครับขึ้นเนี่ยพรานทองคำจนหมดก่อนจะขึ้นมา เฉินเจิ้นหัวเราะในลำคอ ฮ่าฮ่าศิษย์พี่โจทงเป็นผู้มีพรสวรรค์เหนือผู้อื่น สามารถฝึกคัมภีร์ต้าวางหูได้ ข้าไม่มีความคาดหวังขนาดนั้นกับหลินต้งหรอก วูเต้าหัวเราะร่า เฮ้อ เจ้า เฉินเจิ้นระเบิดหัวเราะพลางสั่นหัว จากนั้นก็เบนสายตาไปยังหลุมน้ำวนที่ปล่อยแสงสีทองออกมาเอ่ยเสียงแผ่ว ในเมื่อเจ้ามีความคาดหวังกับเขาไว้สูง เรามาดูกันว่าเจ้าหนุ่มนั่นจะทนได้กี่วัน เฉินเจิ้นพูดจบก็ไม่พูดอะไรอีก หลายอึดใจจากนั้นก็รำพึงกับตนเอง หากปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริง นั่นคงเป็นเหตุการณ์ที่ดี ขอชำระใจเงียบงันมาหลายปี ถึงเวลาต้องเกิดเรื่องตื่นเต้นซะบ้างแล้ว เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 15 เรียบร้อยแล้วนะครับ แหมหลินต้งลงไปจะอยู่ได้สักกี่วันทำให้นึกถึงเซียวเหยียนที่ขึ้นไปอยู่ในหอคัมภีร์อะไรสักอย่าง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
问结果，握紧了双拳，逆流而上，且看风起云落。